สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้นะครับผมจะมาเริ่มต้นนะครับ การหาขนาดของ cap tube กันก่อนนะครับ ก่อนที่จะไปหาความยาวของ cap tube นะครับ ขั้นแรกเราต้องรู้ตัวนี้ก่อนนะครับ โอเคนะครับ cap tube นะครับ ขนาด 12,000 BTU นี่ต้องใช้ cap tube กี่ cubic foot ต่อนาทีนะครับ ก็คือค่าก็คือ CFM นะครับ ตัวนี้นะครับ ถ้าไม่เกินครึ่งนะครับ ใช้ด้วยกันได้นะครับ สมมุติว่า 9,000 ถึง 12,000 นี่ 1 ตันก็คือ ถ้าไม่เกินครึ่งตันก็ใช้ด้วยกันได้นะครับ 12,000 คือ 1 ตันใช่ไหมครับ 9,000 ถึง 12,000 ใช้ด้วยกันได้นะครับ ถ้าไม่เกิน 18,000 BTU นะครับ ก็จะใช้ 400 ได้นะครับ ถ้าเกิน 18,000 BTU มา ก็จะใช้ 600 นะครับ โอเค เข้าใจกันนะครับ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการคำนวณครับ สูตรก็คือ BTU หาร 30 นะครับ สมมติว่าผมจะหาสัก 12,000 นะครับ นี่ครับ 12,000 นี่หาร 30 ก็จะเท่ากับ 400 นะครับ เห็นไหมครับ ตรงไหมครับ 36,000 BTU นะครับ หาร 30 เรามากดเครื่องคิดเลขดูนะครับ 36,000 นะครับ นี่ครับ หาร 30 นะครับ เอาไอ้หา เขียนใหม่ครับ หาร 30 นะครับ เอาเครื่องคิดเลขเป็นห่าอะไรครับ แป๊บหนึ่งนะครับ เจ๊งนะไหมครับ นี่ครับ 1,200 นะครับ ตรงไหมครับ นี่ครับ ตรงเป๊ะครับ สมมติเราอยากหา 6,000 6,000 ครึ่งตันนะครับ 6,000 ครึ่งตัน หาร 30 ครับ 200 นะครับ 1 ตัน 400 ครึ่งหนึ่งก็คือ 200 นะครับ โอเคครับ ง่ายๆนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าผมจะมาสอนวิธีการหาความยาว cap tube แบบหน้างานจริงนะครับ โอเคครับ บ๊ายบายครับ